พุทธานุสติอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา เทวมนุสานังพุทโธภควาติธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ พระคาถาชินบัญชรสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี เช่นชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนนะทักขิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทราหุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวะทะเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานะลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชะลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตา ระตนังปุระโตอาสิทักขิเน เมตตสุตตกังทะชะคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมขันธโมระปริตันจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชัทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัต ชัตตุปทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวะสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌิมหิวิหารันตังมหิตะเล สทาปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะจิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมาภินิมิตสาวุธันตังคลีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุชิตสัพพรติงโครัมปนารวกมะขมัฏฐยขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวคิจักกมสนีวสุธารุนันตังเมตตัมหุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตตะขคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทีปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกัตถมุทรังอิวคัพพินียาจินจายทุตวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาถาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชกังวิพุตังมหิติงปุเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกาหติทิภุชเคนะสุทัตตหตังพระมังวิสุทธิจุติมิทธิปกาพิธานังญาณาคเตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัตถกาถาโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันทิหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมกขังสุขังอธิคมัยยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตัง สุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิตังปรามจาริสุปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทกินังปทกินังมโนกัมมัง ปานิธิเตปทกินาปทกินานิกตวานลพันตเถปทกิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุภูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันดาเล เทราจะมัจฉานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา กามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันดสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจาหิตายะจาอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาบุญยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานัง สมิทธังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตรชัง นิจจังรักขันติพุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบททรงเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังพุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กาย ทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านนะครับ